เดี๋ยวเอานั่นให้เสกเดี๋ยวเอานี่ให้เป่าศาสนาก็เป็นศาสนาเสกเป่าไม่ใช่ศาสนาพุทธ การแก้ปัญหาของชาวพุทธในวิกฤตศรัทธาที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้คือชาวพุทธต้องแสวงหาความรู้แล้วกล้าที่จะพูดหลักของความรู้และความจริงเหล่านั้นออกมาสู่สังคม ช่วยกันขยายความรู้ของหลักคำสอนทางพุทธศาสนาให้มากขึ้นทุกคนต้องพูดกันให้มากขึ้นในหลักของความรู้เพราะมีหลายอย่างในกระแสสังคมเราที่ดึงใจคนโน้มไปสู่วิถีแห่งความงมงายเต็มไปหมดการสวดเสกอะไรต่างๆในศาสนาเราเนี่ย ศาสนานี้เป็นศาสนาพุทธศาสนาแห่งความรู้ช่วยกันพูดความรู้อย่าให้เรื่องของความเสกเป่าอย่าให้เรื่องของความงมงายอย่าให้เรื่องของการประพฤติผิดอะไรต่างๆนานาแทรกซึมเข้ามาและเป็นที่ยอมรับของพุทธบริษัทในสังคมเพราะคนหลายจำพวกมากที่ขาดความรู้ความเข้าใจหลักคำสอนและหลงเชื่อถือและยึดถือสิ่งที่งมงายในศาสนาเนี่ยเต็มไปหมดเลย และทำให้ศาสนาเราอ่อนแอจนถึงในเวลานี้ นะเป็นวิกฤตขึ้นมาอย่าพยายามพูดในสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้ ทุกข์เนี่ยพิสูจน์ได้ไหม พิสูจน์ได้ว่ามีอยู่จริง ไม่ต้องไปเอากล้องจุลทรรศน์มาส่อง ทุกข์เกิดที่นี่เหตุให้เกิดทุกข์นี้นี่จะดับทุกข์ไปดับที่นู่นได้ไหม แล้วทุกข์ที่ผ่านมาดับที่ไหน ที่แล้ว <laughs> โทษนั้นโทษนี้เพราะอันนั้นเพราะอันนี้หลักการนี้เป็นหลักการที่พิสูจน์ได้และสามารถทำตามได้ ขอแค่เปิดใจเข้ามาสู่การเรียนรู้และนำไปสู่การปฏิบัติและพิสูจน์หรือไม่ ที่นี่มีให้พิสูจน์ขอให้ยึดหลักในหลักความจริงนี้ไว้ตลอดกาลเพราะเป็นหลักการที่ถูกพิสูจน์มาแล้วจากบุคคลผู้ชื่อว่าสัมมาสัมพุทธะ